สวัสดีค่ะนักเรียนทุกท่านคะวันนี้ก็มาเรียนภาษาเยอรมันง่ายๆสไตล์ครูอ้อกันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้ครูอ้อก็จะให้คำกริยานะคะคำว่า schließen นะคะ schließen แปลว่าปิดนะคะปิดบางสิ่งบางอย่างนะคะก่อนอื่นก็มาตั้งรูป โครงสร้างก่อนนะคะครูอ้อจะใช้กริยาขึ้นนะคะบวกด้วยประธานนะคะแล้วก็บวกจุดๆๆแล้วใส่เครื่องหมายตัวนี้นะคะเครื่องหมายตัวนี้นะคะเรียกว่า Ausrufezeichen นะคะ ทีนี้ครูอ้อก็จะเอาใช้ตัวนี้นะคะกริยาลงมาบรรทัดนี้นะคะช่องนี้นะคะเป็น Schließen Sie นะคะ Bitte bitte die Tür แล้วก็ใส่เครื่องหมาย ตัวนี้นะคะ Ausrufezeichen นะคะ Ausrufezeichen นะคะเครื่องหมายตัวนี้เป็นรูปประโยคเหมือนการสั่งนะคะเหมือนคำสั่งนะคะแต่เราจะมีคำว่า bitte ใส่ลงในรูปประโยคด้วยนะคะเพื่อให้สุภาพมากขึ้นนะคะ จะได้ว่า Schließen Sie bitte die Tür คุณปิด ประตู หน่อยนะคะ คุณปิดประตูหน่อยนะคะ กรุณานะตัวนี้แปลว่ากรุณานะคะตามหลักความเป็นจริงนะรูปประโยคนี้จะแปลว่าคุณ ปิด ประตูด้วยนะคะหรือนะครับนะคะต่อไปรูปแบบที่2นะคะครูอ้อจะใช้ รูปแบบกริยาช่วยนะคะ กริยาช่วย ถามบวกกริยาบวกประธานบวกจุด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 แล้วก็บวกกริยาอีกหนึ่งตัวซึ่งเป็นกริยา infinitive นะคะแล้วก็ นะคะ ใส่เครื่องหมายคำถามนะคะ กริยาตัวนี้จะเป็นกริยาช่วยนะคะ ครูก็จะใช้นะคะ ดูนะคะดูแปลว่าเธอ เธอสามารถนะคะสามารถ เป็น kannst du นะคะ kannst du ใส่ bitte เหมือนเดิมนะคะคือขอร้องนะ kannst du bitte das Fenster Fenster แล้วก็เอาคำว่า schließen ลงมาตรงกริยาแท้ล็อกนี้นะคะ schließen นะคะ จะได้ว่า Kannst du bitte das Fenster schließen? Kannst du bitte das Fenster schließen? นะคะ แปลว่า เธอนะคะ สามารถนะคะ เป็นประโยคบอกเป็นประโยคขอร้องนะคะ ซึ่งมีคำนี้ด้วยนะคะ เธอสามารถปิดหน้าต่างได้ไหม เธอสามารถปิดหน้าต่างได้ไหมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ จะเป็นกรรมนะคะ กรรมที่เป็น Akkusativ นะคะ ตัวนี้ก็อาคูนะคะรูปประโยคต่อไปนะคะครูอ้อจะให้เป็นรูปแบบอดีตนะคะ ซึ่งเราจะใช้ตัวนี้นะคะเป็นรูปแบบอดีตนะครูอ้อจะใช้คำว่า wer ก็คือใครนะคะ hat hat das Fenster Fenster เอาตัวนี้ลงมานะคะ schlossen แล้วก็ปิดเครื่องหมายนะคะ Wer hat das Fenster geschlossen? ใครได้ปิดหน้าต่างหรอ ใครได้ปิดหน้าต่างหรอนะค่ะสำหรับคลิปนี้ครูอ้อก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาค่ะ Auf Wiedersehen บ๊ายบายค่ะ